ปัณวัฒน์ลีหงโอเค ก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานไม่ไม่เครียดนะคะ ไม่ไม่เครียด แล้วก็ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าครูจะจับเอาประเด็นที่ว่ามันอยู่ในตอนที่เราเรียนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเวตาลคือใครและใครเป็นผู้แต่งนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร ก่อนอื่นตัวชี้วัดของเรื่องนี้ก็คือ เราเรียนวรรณคดีหรือวรรณกรรมเราจะต้องวิเคราะห์เนื้อหาให้ได้นะคะ หลักพื้นฐาน แล้วก็ดูลักษณะเด่นลักษณะ ที่สำคัญของบทเรียนนั้นๆนะคะว่ามีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์แทรกเข้ามาหรือเปล่า เราได้เห็นวิถีชีวิตของตัวละครนะคะซึ่งมันจะสะท้อนให้เห็นว่าในสมัยก่อนนั้นเขามีวัฒนธรรมความเป็นอยู่อย่างไรนะคะทำให้เรารู้ว่าอดีต กับปัจจุบันนะคะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ต่อไปก็คุณค่าของวรรณศิลป์คือภาษาที่ใช้ในบท การเขียนนะคะใช้ภาษา ถ่ายทอดมาให้เรา ได้อ่านได้เข้าใจนะ แล้วก็เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง โดยเลือกเอามันต้องมีค่ะมีข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อก็ได้ ผังสำหรับเรื่องที่เราจะได้นั้นก็คือ เราจะได้ข้อคิดคือให้มีสตินะสติมาปัญญาเกิดนะสติเตลิดปัญญาก็กระเจิงทำนองนี้นะคะแล้วก็วรรณคดีศึกษาก็คือเป็นเป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะ ต่อไปก็จะเป็นบทวิเคราะห์วิเคราะห์เนื้อหาวิเคราะห์ตัวละครนะ นำเรื่องซึ่งกำลังครูกำลังเข้านำเรื่องอยู่นี้นะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีตัว ตัวน่ากลัวน่ากลัวแห้งๆเหี่ยวๆนะคะเขาเรียกว่าเวตาลนะ มีลักษณะคือเป็นแบบซากศพค่ะนักเรียนเป็นซากศพมีปีกนกมีหูหนูมีปีกแต่ว่าตัวใหญ่กว่าและสังเกตมีหางยาวๆนะคะน่ะดึงหาง สิ่งที่จะแสดงว่าเขาตายหรือไม่ตายคือเขาจะกระดิกหาง เราต้องสังเกตที่หางเขานะคะเวตาลเนี่ยเป็นวิญญาณเป็นดวงวิญญาณนะดวงจิตวิญญาณเพราะนั้นไม่มีรูปร่าง ดังนั้นเขาจึงสิงอยู่ในซากศพนะ ซากศพอยู่ที่ไหนคะก็ป่าช้าไงคะ สำหรับนิทานเวตาลจะมีลักษณะเป็นนิทานที่เล่า ติดต่อกันมาหลายๆเรื่องนะคะคือในเรื่องเวตาลเนี่ยจะมีหลายๆเรื่องที่เวตาลเนี่ยเป็นผู้เล่าเล่าให้ใคร เล่าให้พระวิกรมาทิตฟังนะคะ ทำไมต้องเล่าล่ะก็หมายถึงว่าพอเล่าแล้วมันจะมีคำถามท้ายเรื่อง คือถ้าใคร นำตัวเวตาลไปออกจากป่าช้าไปนะแล้วหากเผลอพูดกับเวตาลหรือตอบคำถามกับเวตาลเนี่ย เวตาลจะเหาะไปที่ป่าช้าอย่างเดิมนะ จากเมืองมาป่าช้าจากเมืองมาป่าช้านะ ท้าววิกรมาทิตเนี่ยใช้ใช้ความเพียรพยายามมากเลยนะเดินถึง ยี่สิบห้าครั้งอ่ะเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ แสดงถึงทรงมีพระ พยายามพระอริยะพระวิริยะพยายามอย่างมาก เอ่อทีนี้ในเรื่องเวตาลเนี่ยบอกว่าคล้ายกับนิทานนะเล่ากันมานะ แต่เดิมนั้นเป็นนิทานอาหรับลาตรีนะซึ่ง พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือ ชื่อสั้นๆเราจะเรียกท่านว่านมสนมส นะคะ ก็ได้เป็นผู้แปลนิทานเวตาลจากหนังสือ หนังสือ อยู่เล่มหนึ่งนักเรียนก็อ่านละกันนะคะเดี๋ยวครูอ่านครูใช้ภาษาไม่เก่งนะคะ เขาบอกว่านิทานเรื่องนี้มาจากภาษาสันสกฤตซึ่งมีทั้งหมดทั้งหมดเลยเลยเนี่ยนะยี่สิบห้าเรื่องนะแต่ท่านนมสเนี่ยได้ รวบรวมมาแล้วก็คิดเป็นเพียงแค่สิบเรื่องโดยแต่งให้มีเขามีวัฒนธรรมลักษณะของ ความเป็นอยู่แบบไทยนะจะได้ไม่ขัดต่อความคิดของไทยมากนักนะ สรุปแล้วนิทานเวตาลมี ความจริงแต่เดิมคือยี่สิบห้าเรื่องนะต้นฉบับเดิม แต่ว่าท่านนมสเนี่ยได้นำมาเป็น สิบเรื่องเรื่องที่เราจะเรียนก็เป็นเรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่สิบเรื่องที่สิบก็ตรงกับเรื่องที่ยี่สิบห้า ก็ นำเรื่องว่า นิทานเวตาลมีลักษณะเป็นนิทานซ้อนนิทานนะคะ มีโครงเรื่องหลักกล่าวถึงพระวิกรมาทิต ว่าเป็นผู้ที่ให้สัญญาสัญญากับใครไว้ก็ต้องทำตามนะคะโดยเฉพาะกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะคะ ทำไมจึงให้สัญญากับพระโยคีก็เพราะว่าเพราะว่าพระโยคีคนนี้ตนต้องเรียกตนตอนนตนนะคะ คือคิดอยากจะฆ่าพระวิกรมาทิตทำไมคิดอยากฆ่าความจริงแล้วแค้นแค้นพระราชบิดานะคะรุ่นรุ่นสมัยพระราชบิดาของพระวิกรมาทิตเนี่ย ทำเจ็บแค้นก็คือตัวโยคีเนี่ย เป็นผู้ที่ก่อเรื่องเองนะแล้วก็ในที่สุด หาเรื่องแล้วก็แค้นจะเอาเรื่องจะฆ่าพระราชบิดาของพระวิกรมาทิตนะแต่ว่าบังเอิญ พระวิกรมทิตนะพระราชบิดาก็สิ้นอายุขัยไปก่อนนะคะก็ถึงแก่ความตายก่อนแล้ว แต่โยคีตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่เลิกความแค้นนะแค้นพ่อมาถึงลูกนะเมื่อฆ่าพ่อไม่ได้นะพ่อตายด้วยน้ำมือก็ไม่ได้ ก็จะฆ่าลูกให้ได้นะก็เลยแซงบอกว่า เออ คือแต่ละวันเนี่ยจะเอาแอปเปิลมาให้พระวิกรมาทิตพระวิกรมาทิตก็ มีผลไม้รากไม้เยอะอยู่แล้วอ่ะก็รับเอาไว้นะในฐานะผู้ทรงศีลนำผลไม้มาให้ ก็ให้ทหารไปเก็บเอาไว้ในคลังนะเออทำไมไว้ในคลังไม่รู้นะน่าจะไว้ในครัวนะ เอาไว้คือโยโยคีตอนนี้มาทีไรก็เอาผลไม้มาให้เอาผลไม้มาให้ จนในที่สุด พระวิกรมาทิตก็เอ๊ะทำไมมาให้บ่อยจังเลยวันหนึ่งท่านก็เลยนึกอยากกินผลไม้นั้น ปรากฏว่าพอปอกมาอ้าว กลายเป็นแท่งทองนะ ก็เลยมีความรู้สึก ปลื้มใจนะ ประทับใจในโยคีท่านนี้ว่า เอาผลไม้มาให้ที่แท้ภายนั้นเป็นทองก็เลยบอกว่า ท่านโยคีท่านประสงค์สิ่งใดเราจะทำให้ท่าน โยคีก็เลยได้ทางเลยบอกว่า เราต้องการให้พระองค์ไปนำตัวเวตาลซึ่งอยู่ในป่าช้า นำมาให้เราเราจะทำพิธีบูชายัญ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพระวิกรมาทิตเดินทางเข้าไปในป่าเนี่ยกว่าจะไปได้เนี่ยมันมีสิงสาราสัตว์อันตรายนะก็เหมือนจะฆ่าทางอ้อมนะแต่ถ้าพระวิกรมาทิตปลอดภัยเอาตัวรอดมาได้ฤาษีนี่แหละจะฆ่าพระวิกรมาทิตเองนะคะ พระวิกรมาทิตไม่ทราบค่ะไม่รู้พระองค์มีพระโอรสอีกพระองค์หนึ่งนะแต่ไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องรู้จักชื่อนะเพียงแต่กล่าวว่ามีโอรสอีกคนหนึ่งที่ไปพร้อมกับพระองค์นะคะ ก็ในที่สุด ครูขออ่านตรงนี้เลยนะคะพอไปถึงเวตาลเนี่ย ก็เอ๊ตัวไหนนะที่เรียกว่าเวตาลพระองค์ก็ไม่เคยเห็นใช่ไหม ฤาษีบอกว่าคล้ายกับนกมีหูหนูมีปีกอะไรเนี่ยนะเป็นซากศพแห้งๆอะไรเนี่ยนะ แล้วก็บอกว่า พระองค์อย่าไปพูดกับเวตาลเชียวนะถ้าพูดแล้วก็เวตาลก็จะเหาะกลับไปยังป่าช้านั่นอีกพระองค์ต้องไม่พูดต้องไม่กล่าวคำใดๆทั้งสิ้นอ่าอันนี้ โยคีก็บอกว่าอ้าวเวตาลเนี่ยอยู่ใน เอ่ออยู่ที่ใต้ต้นอโศกนะเขาจะห้อยหัวนะแล้วก็เดินทางเข้าไปย้ำเลยนะคะว่าเมื่อจับตัวเวตาลได้แล้วนะต้องไม่พูดอะไรจนกว่าจะนำเวตาลมาถึงที่หมายคือนำมาให้เรานะคะหากพระองค์ผิด นะคือเผลอพูดไปเขาก็จะหลุดไปที่ใต้ต้นอโศกเหมือนเดิมนะพระองค์ก็ต้องตามไปอีกนะแล้วระหว่างทางเนี่ยเวตาลจะใช้ วิธียั่วยุด้วยการตั้งคำถามถามพระองค์ตลอดเวลานะ เขาจะเล่าคำเล่านิทานพอเล่าเสร็จแล้วท้ายเรื่องมันก็จะเป็นปริศนาพระองค์อย่าได้เผลอตอบไปเป็นอันขาดนะ ก็ เวตาลก็จะหลุดไปนะอันนี้นะอ่ะเรามาดูว่าเวตาลหน้าตาเป็นอย่างไร เวตาลเป็นอมนุษย์อมนุษย์ก็คือเป็นภูตผีปีศาจนะคะสิ่งอยู่ในศพทำให้ศพพูดได้นะท่านนมสก็บอกว่า เวตาลน่าจะมีลักษณะดังนี้นะ คือศพเป็นซากศพศพแห้งๆนะคะ มองลืมตาโพลงเลยนะถ้าหากว่าใครไปถูกตัวหรือไปใกล้ก็จะลืมตาโพลงน่ากลัวนะดวงตาจะมีสีเขียวเหมือนกับมีไฟประกายสีเขียววับวับวับนะผมจะเป็นสีน้ำตาลหน้าสีน้ำตาลนักเรียนก็นึกจินตนาภาพเอานะ ตัวผอมเห็นซี่โครงเป็นซี่ๆห้อยหัวลงมาเหมือนกับค้างคาวนะ แต่ตัวใหญ่กว่าค้างคาวนะเมื่อจับดูตัวจะเย็นชืดเลยนะแต่ลักษณะจะเป็นเหนียวเหนียวเมือกเมือกเหมือนงูนะเหนียวเหนียวลำตัวเนี่ยเป็นเมือกเมือกเหมือนงูนะคะเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ ถ้าจะ รู้ว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะก็ดูว่าสังเกตว่าเขาจะกระดิกหางหางเขาเหมือนหางแพะนะเหมือนหางแพะเลยกระดิกกระดิกหาง เท้าว่าเอ่อพระวิกรรามาธิก็สังเกตตรงนี้ค่ะเห็นการกระดิกหางของเวตาล อืม อ่าตอนนี้เวตาลผ่านหน้าจอนักเรียนนะคะ แม้ว่าเวตาลจะเป็นอมนุษย์แต่ก็มีความสามารถในการโน้มน้าวใจให้มนุษย์คล้อยตามได้หลงเชื่อได้นะคะ เอ่อพิจารณาแล้วเวตาลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของวรรณคดีนะ ก็หมายถึงว่าในชีวิตจริงแล้วนะมนุษย์เราเนี่ยต้องเผชิญกับสิ่งที่เป็นอันตรายนะ เราต้องใช้สติในการพิจารณา สิ่งที่มันยั่วยุรอบตัวเราเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องไม่จริงนะอันไหนคือจะมี ประโยชน์คุณค่าอันไหนที่เป็นเรื่องที่จะทำให้เราเกิดโทษนั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็เปรียบเทียบนะ ทีนี้ สติมานะหรือปัญญาไม่มีก็คือเรื่องสุดท้ายที่พระวิกรมาทิตตอบไม่ได้ค่ะเป็นเพราะว่ามีสติแล้วไม่ตอบ หรือว่าเป็นเพราะคิดไม่ได้นะคะ นิทานเรื่องที่สิบเนี้ยเวตาลได้เล่าถึงท้าวมหาพลนะคะซึ่งเป็นชายาอับโทษทีซึ่งเป็นพระราชา แห่งกรุงธรรมปุระนะคะพระองค์เนี่ยก็ชรามากแล้วอายุมากแล้วนะก็มีมีมเหสีคนหนึ่งนะกับพระธิดานะ ซึ่งมเหสีเนี่ยก็มีลักษณะคือเท้าของพระนางเนี่ยจะเท้าเล็กมากนะแต่พระธิดาเนี่ย แม้จะเป็นวัยรุ่นแต่ก็เท้าใหญ่มากนะเท้าเหมือนผู้ใหญ่นะ ก็ปรากฏว่าที่เมืองนี้ไม่มีไม่มีโอรสที่จะคอยดูแลปกปักคุ้มครองเมืองใช่ไหมคะในที่สุดพระองค์ก็ถูกข้าศึกชิงยกเมืองไปได้นะคะชิงเอาเมืองไปได้พระองค์พระมเหสีและพระธิดานี่ก็หนีตายค่ะ หนีตายมีอะไรติดตัวก็คือมีทองหยองมีเพชรนิลจินดาอะไรพกไปก็ได้เท่าที่มีมีมีความสามารถจะเอาไปได้นะคะ ก็ปรากฏว่าหนีหนีเข้าป่าไปจนกระทั่งไปเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ปรากฏว่าหนีเสือป่าจระเข้ค่ะนักเรียน กลายเป็นหมู่บ้านโจรนะแล้วก็พวกโจรเนี้ยเขาไม่ได้เคารพหรอกค่ะว่าไปใครเป็นกษัตริย์ใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรนะเห็นทองเห็นของมีค่าปล้นหมดเลย ท้าว มหาพลก็กลัวว่าพระมเหสีและพระธิดาจะเป็นอันตรายก็เลยให้ทั้งสองพระองค์เนี่ยหลบหนีไปวิ่งหนีไปนะพระองค์จะเป็นผู้ต่อสู้ คอยกันเอาไว้เพียงพระองค์เดียวและในที่สุดนะคะพระองค์ก็ถึงแก่กรรมนะคะก็โดนพวกโจรเนี่ยฆ่าตายนะคะ ส่วนพระมเหสีกับพระธิดานี้ก็หนีตาย หัวซุกหัวซุนเข้าไปในป่าลึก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 เลยนะพวกโจรนี้ก็ตามไม่ทันแล้วโจรก็ เราได้สมบัติแล้วจะไป ยุ่งเกี่ยวอะไรกับผู้หญิง สองคนนะโจรมันก็ต้องหวังแต่สมบัติอย่างเดียวนะในที่สุดเมื่อหนีไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะหนีไปก็กล่าวถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งอีกแล้วนะคะ ก็เมืองนี้มีพระราชานะซึ่งพระมเหสีได้สวรรคตไปแล้วพระองค์ก็ว้าเหวนะก็เลยชวนพระโอรสพระโอรสเอ่อก็หนุ่มแล้วค่ะหนุ่มหนุ่มใหญ่แล้วก็บอกว่า เอ่อพระราชาเอ่อเมืองนี้ชื่อว่าจันทรเสนนะคะแล้วก็มีโอรส ปรากฏว่าพระองค์ก็เลยชวนพระราชบุตรหรือพระโอรสเนี่ย ไปป่าเพื่อที่จะไปเที่ยวชมป่าหรือไม่ก็ไปยิงนก นะ หาของป่าอะไรนะคลายเครียดของพระองค์เพราะว่าอยากจริงๆแล้วอยากล่าสัตว์ในป่านะ ก็ปรากฏว่า ทั้งสองพระองค์เดินเดินไปก็เอ๊ะ มีรอยเท้าอะไรเนี่ยอยู่บนพื้นก็แปลกใจนะ คือพรานป่าเนี่ยหรือว่าคนที่ชอบล่าสัตว์เนี่ยเขาต้องชำนาญในป่านะว่าที่ที่ผืนผืนดินเนี่ยพื้นดินเนี่ยมีลักษณะรอยเท้ารอยตีนสัตว์อะไรตีนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ รอยบุ๋มของพื้นดินมันก็จะต้องทำไมฮะลึกลงไปอ่าช้างระหว่างช้างกับกวางหรือช้างกับต่ายอะไรเนี่ยนะคะ การบุ๋มหรือการเหยียบดินลึกลงไปเนี่ยมันก็ต่างกันนะทีนี้ทั้งสองพระองค์นะทั้งเสด็จพ่อและลูกเนี่ยก็มองพบอ่ารอยเท้าผู้หญิงทำไมเขาถึงรู้ว่ารอยเท้าผู้หญิงคะ ก็เพราะว่า พื้นดินเนี่ยที่อาจจะมีลักษณะเป็นพื้นที่แฉะๆด้วยนะคะที่เหยียบไปเนี่ยนะ แสดงว่าก็ต้องเป็นทำไมคะ เป็นพื้นที่ ไม่แข็งมากเพราะนั้นรอยเท้ามันก็เลยเหยียบลึกลงไปนะแต่ก็ไม่ลึกมากเพราะเป็นผู้หญิงน้ำหนักตัวไม่เยอะนะคะถ้าเป็นผู้ชายน้ำหนักตัวเยอะเพราะนั้นพื้นมันก็ยุบลงไป ก็รู้ว่าเป็นรอยเท้าคนนะคะนี่ด้วยความชำนาญของ คนที่เดินป่านะคะนักเรียนอาจจะบอกโอ้โหเก่งจังรู้ว่าเป็นรอยเท้าผู้หญิงด้วยนะ แต่ก็สังเกตว่าเอ๊ะรอยเท้าหนึ่งทำไมเป็นรอยเท้าคู่หนึ่งที่ใหญ่มาก เดินอีกติดกันอีกข้างเอ่ออีกคู่หนึ่งก็เป็นรอยเท้าที่เล็กนะ แล้วรู้ด้วยว่าเป็นผู้หญิง ทั้งสองพระองค์ก็เลยตกลงกันนะก็บอกว่า ถ้าเป็นรอยเท้าใหญ่ๆเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นผู้ใหญ่แน่เลย เป็นผู้หญิงที่โตกว่าแน่เลยเพราะฉะนั้นพ่อก็ขอจองคนนี้แล้วกันนะลูก ส่วนพระโอรสก็บอกได้พระเพคะได้ได้พระเจ้าค่ะเออ ได้พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันก็จะยึดซะว่ารอยเท้าเล็กๆเนี่ยก็คือ เป็นเนื้อคู่ของหม่อมฉัน ก็ปรากฏว่าตกลงกันทั้งสองคนนี้ตกลงกันนะโดยที่ ไม่มีใครมาเป็นพยานว่าตกลงกันยังไงนะในที่สุด ทั้งพระโอรสพระ พระราชธิดาพระราชบิดาก็มาเจอเนี่ยจนมาพบเจอนางทั้งสอง ปรากฏว่านางที่มีเท้าเล็กคือพระมเหสีคือตัวแม่อ้าว ส่วนนางที่มีเท้าใหญ่กลับกลายเป็นตัวลูกสาวเอาละสิ แต่ทั้งสองพระองค์ก็ยังยึดมั่นในสัญญาที่ตกลงเอาไว้เดิมนะคะคือ พ่อก็จะได้แต่งงานกับลูกนะส่วนลูกก็ได้แต่งงานกับแม่นะคือแม่ของพระธิดา ทั้งสองก็อภิเษกกัน เรื่องมันไม่จบค่ะนักเรียน พอเมื่อทั้งสองอภิเษกกันแล้วก็แต่งงานกันก็จะต้องมี ลูกตามมาอ่าตอนนี้เวตาลก็เลยถามท้าวพระอ่าท้าววิกรมาทิตว่า ท่านคิดว่าเมื่อลูกออกมา จะเรียก เอ่อจะเรียก ทั้งสองเนี่ยจะเรียกอย่างไรจะเรียกพระบิดาได้อย่างไรนะเรียกใครเป็นพ่อเรียกใครเป็นลุงหรือเรียกใครเป็นอานะคะก็ถาม ถามพระวิกรมาทิตตอนนี้พระวิกรมาทิตทำไม ก็อึ้งอยู่นานๆที่ถึงบอกว่าเอ๊ะท่านมีสติหรือเปล่าหรือท่านตอบปัญหาไม่ได้ นักเรียนก็ลองนึกดูสิคะ พ่อแต่งงานกับลูกแม่แต่งงานกับพ่อเอออะไรสับสนนะเราจะเรียกลูกที่ออกมาเนี่ยจะเรียกอย่างไรนะพระวิกรมาทิตก็คงตอบไม่ได้ พอตอบไม่ได้พระวิกรมาทิตก็สามารถจับเวตาลไปให้โยคีจนได้ ในระหว่างทางนะคะโยคีก็เอ่อในระหว่างทาง เวตาลนะคะด้วยความเห็นใจในความพยายามในความในความมีความตั้งใจพยายามของท้าววิกรมาทิตนะก็เลยบอกว่าพระองค์ข้าพเจ้าจะขอบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อโยคีบอกให้พระองค์ทำประการใดพระองค์อย่าทำตาม เพราะว่าโยคีเนี่ยจะรอคอยฆ่าพระองค์นะ เนื่องจากแค้นตั้งแต่สมัยพ่อ พระราชบิดาของพระองค์และตอนนี้เขาก็จะฆ่าพระองค์พระองค์อย่าได้ก้มศีรษะอย่าได้ทำตามที่โยคีพูดเป็นอันขาด พระวิกรมาทิตก็จำเอาไว้ก็ยังสงสัยเอ๊ะ ทำไมเขาจะต้องฆ่าเรานะ จนในที่สุด เมื่อไปถึงโยคีแล้วพระวิกรมาทิตได้มอบเวตาลให้โยคีแล้วโยคีก็เลยบอกอ้าเรามาทำ พิธีบูชายัญกันขอให้พระองค์ทำตามที่ เรานะได้ทำนะเราทำตามเราทำอะไรท่านทำตามนะโยคีก็ทำอะไรครับพิธีที่จะบวงสรวงเอาเวตาลเนี่ยไปบวงสรวงเป็นบูชายัญนะ เสร็จแล้วโยคีก็ทำท่าก้มศีรษะ ในระหว่างนี้ พระวิกรมาทิตมีมีดาบอยู่ในมือพระวิกรมาทิตก็เลยใช้ดาบของพระองค์ฟันฉับ คอของโยคีขาดนะ ก็ปรากฏว่าโยคีก็ตายนะพระวิกรมาทิตก็รอดไม่อย่างนั้นถ้าไม่ได้คำเตือนของเวตาลนะพระวิกรมาทิตต้องตายแน่ๆ ดังนั้นก็คือ เป็นเพราะอะไรคะ เพราะความตั้งใจจริงความพยายามความซื่อสัตย์ของพระวิกรมาทิตที่เวตาลมองเห็นนะคะจากตรงนี้นะคะ นักเรียนนี่คือจบจบเรื่องที่สิบแล้วนะคะที่ในหนังสือที่เราเรียนแต่ถ้านักเรียนจะดูทั้งหมดยี่สิบห้าเรื่องนักเรียนไปเปิดพี่พี่วิวนะคะพี่วิวเล่าสนุกเหมือนกันนะไปเปิดดูใน YouTube นะคะ ผมเขาจะเป็นผมเหมือนผมหน้าม้าบ๊อบบ๊อบอ่ะ แก้มป่องป่องตาแว่นตาใส่แว่นตาโตๆนะหลายคนคงจะเคยเข้าไปดูแล้ว อ่ะตอนนี้เรามาดูบทวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะ คุณค่าของนิทานเวตานะแฝงด้วยข้อคิด สิ่งที่เราจะนำมาดำเนินในชีวิตประจำวันเราได้ หลายข้อข้อที่หนึ่ง ต้องมีสติปัญญารอบรู้ไตร่ตรองนะคะอย่า อย่ามองแต่เพียงด้านเดียวต้องมองหลายๆด้านนะคะ อันที่สองก็รู้จักแก้ปัญหาด้วยสตินะอันที่สามเมื่อเราสัญญิงสัญญากับใครแล้วเราต้องทำตามสัญญาที่เราพูดเอาไว้นะ อย่างเช่นพระวิกรมาทิตเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นเวตาลก็เห็นความดีของพระองค์ก็เลยบอก ความลับเพื่อไม่ให้พระองค์ถูกประหารอ่ะไม่ให้พระองค์ถูกฆ่านะคะข้อสี่ความเพียรพยายามเนี่ยค่ะสำเร็จเพราะว่าพระวิกรมาทิตเนี่ยเดินไปเดินมาระหว่างในตัวเมืองกับในป่าช้าไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆนะเดินตั้งยี่สิบห้ารอบนะ ต่อไป วิเคราะห์ เขาบอกว่า เรื่องของเวตาลเนี่ยให้อุทาหรณ์แล้วก็ให้ความสนุกด้วยนะ แล้วก็ปมปัญหาในท้ายเรื่องของนิทานแต่ละเรื่องเนี่ยก็ให้ข้อคิด สอนให้เรามีสติสอนให้เราได้คิดอะไรอีกหลายๆอย่างนะนักเรียนก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ก็ลองไปเปิดดูนะใน YouTube ขี้เกียจอ่านก็นั่งฟังแล้วกันนะ อ่ะ ก็เป็นอันว่า ก็จบคร่าวๆนะคะเรื่องนิทานเวตาล เดี๋ยวคราวหน้าก็จะเป็นเข้าในในหนังสือ บางตอนที่ บางตอนที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงนะคะณตอนนี้พงศกรมาแล้วค่ะ แต่ชนทิชายังไม่มาแสดงว่าชนทิชาอาจจะไม่สบาย กัญญลักษณ์ทองพูนเช็คให้แล้วจ้ะ ก็เหลือเพียงชนทิชาพันคำนะคะที่ยังไม่ได้เข้า นักเรียนครูมีมีงานค้างนักเรียนมีงานค้างอะไรกับครูหรือเปล่า ทำให้เสร็จในชั่วโมงในในแต่ละสัปดาห์แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องอ๋อชนิชามา ครูขอโทษค่ะเมื่อกี้ครูไม่เห็น มาตอนไหน มาตอนไหนคะถ้ามาไม่ทันครูจะได้ โยนคลิปวันนี้ให้ บอกได้ไหมลูก มาตอนจบหรือว่ามาตอนเริ่มต้นคะอ่าลองเขียนมา ชนทิชาได้ได้ได้เรื่องทั้งหมดฟังเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีไหมใช่ไหมคะ มีใคร มาตอน <laughs> ครูก็ไม่รู้ตอนนี้ครูเล่าเล่าถึงตอนไหนล่ะมาตอนสิบสี่นาฬิกาสามนาที ครูก็ไม่รู้สิบสี่นาฬิกาครูเล่าตอนไหนโอเคเดี๋ยวครูโยน YouTube ให้หนูละกัน โยนคลิปให้หนูละกันแต่ต้องรอหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวครูต่อเนื่องกับพี่มห้าด้วย ก็เป็นอันว่า นิทานเวตาลก็จบคร่าวๆเช่นนี้นะสำหรับเรื่องย่อๆ คือเรื่องที่สิบแต่ถ้ารายละเอียดก็ในหนังสือจริงๆแล้ว ความสำคัญของเรื่องนี้ก็มีแค่นี้แต่ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่านิตาเวตาลมีความเป็นมาอย่างไรทำไมจึงเกิดเป็นเวตาลได้ นักเรียนก็ ไปเปิดเพิ่มเติมเอาได้นะ มีใครมีปัญหาอีกไหมคะ ก็จะให้เราพักไปเลย ครูก็จะเตรียมรับพี่เขา ถ้าไม่มีปัญหาไม่เป็นไรนะ พักผ่อนไปเลยเพื่อจะเรียนคาบเจ็ดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แสดงว่าวันนี้มา
สวัสดี
เข้าเรียนครบทุกคนนะคะ ดีใจค่ะ